นี่ก็คือของที่หมีจะนำไปร่วมรับประทานอาหารกลางวัน potluck party ในวันนี้นะคะ ก็จะมี ปลาทอดนะคะหมีทอดไปแล้วทำกับทานกับแกงคั่วสับปะรด นะคะ แล้วก็มีชีสแยกต่างหากนะใส่ถ้วยเอาไว้ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ มี sparkling wine นะคะ วันนี้นุ่มๆ เอาแค่ 7%แล้วก็มี appetizer นะคะมะละกอนี้หมีได้มาจากสวนคุณน้ำฝนเพียส เพราะว่าได้ยินว่าวันนี้เนี่ยมีมือตำส้มตำมาด้วยเลยนำไปด้วยนะคะ พวกเราจะได้ทานส้มตำกัน
สวัสดีค่ะ พบกับเปิดโลกแอฟริกาและคนไทยในต่างแดนกับมี๋วรรษมน มีกำลังจะมุ่งหน้าไปเมืองพริทอเรียนะคะ มีพี่คนไทยท่านหนึ่งเนี่ยชวนไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันนะคะ วันนี้เป็นเขาจัดแบบปาร์ตี้เล็กๆเขาเรียกว่า potluck party นะคะ ก็คือว่า ทุกคนนำอาหารของตัวเองปรุงด้วยตัวเองเนี่ยมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ แล้วก็คือว่าทุกคนมีจานเด็ดอะไรก็เอามาส่วนตัวหมีเนี่ยหมีทำแกงแดงสับปะรดชีสนะคะ แล้วก็มีปลาทอดด้วย ไปนะคะ ไป
ทูน่าผัดกะเพราค่ะ
ว้าว
ตำค่ะ
ส้มตำค่ะ
ระหว่างส้มตำกับคนตำอันไหนแซ่บกว่ากันคะ
นั่นน่ะสินะ
ตำ
ก็บรรยากาศในบ้านนะคะ บรรยากาศเจ้าของบ้าน บรรยากาศเป็นนะคะ ทูตทหาร ก็เป็นทูตทหารกับภรรยานะคะ แล้วก็เป็นพี่เล็กนะคะ ค่ะ เจ้าของบ้านยืนรูปหล่ออยู่ตรงนั้นนะคะ
เอ๊ะจาน
อันนี้ก็ครอบครัวหันษานะคะ ครอบครัวตัวพีนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ คือขนครัวมานะคะ คุณนกกับครอบครัวตัวพีเนี่ยเขาขน
แม่ครัวใช่ไหม ตอนนี้ ที่ไอ้นี่เข้ามาจากเขาเรียกอะไรนะโมซัมบิกเหรอ
รอคอยกัน คนสวยหันมาหน่อย
คนแบบว่าดูให้ความสนใจกับปลา อันนี้คือปลาที่ว่ายน้ำมาทั้งหมด300หมื่นกิโลนะคะปลาตัวนี้
ปลานิล
ปลาที่โดนจับ
นี่
เสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหมคะ
หอมฉุยหอมฉุย หอมฉุย
คนให้ความสนใจเยอะนะคะปลาตัวนี้
อ๋อ
ยกเลยไหม
โอ้โหชอบมาก
ปลานี้
พี่เล็กปลานิลนี่คือในหลวงรัชกาลที่9คือนำพันธุ์มา
ใช่
อ๋อปลานี่ปลานิลแดงวะครับ
ค่ะ ไม่ทราบปลานิลอะไรเนี่ย
ในโมซัมบิกก็
ไปมาค่ะ
ปลาพระราชทาน
พระราชทานนะคะในหลวงรัชกาลที่9นะคะใช่ค่ะ เราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เราได้รับประทานปลาอร่อย
พระราชทาน
ใช่ไหมคะใช่
วันนี้เรามีอาหารชาววัง
ใช่ไหมคะค่ะ เป็นปลาพระราชทานนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้มีปลาอร่อยทานขนาดนี้เป็นเพราะในหลวงรัชกาลที่9ของเรา โหนี่ขอถ่ายแม่ครัวหน่อย <laughs> แม่ครัวตัวปลอมหรือตัวจริง
แค่หยิบมา
นะคะ
กลิ่นหอมมากเลยครับ
เขาบอกว่าเวลา everything is good when you're hungry <laughs> because now it's 1 o'clock <laughs> นะคะมันก็เวลาอาหารเช้าและอาหารกลางวันมาแล้วนะคะ
เอา appetizer เดินตามมาปลาตัวใหญ่มาก
เราเคลียร์พื้นที่ให้
หนูอยากนั่งตรงนี้อ่ะ
อันนี้เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะ รับประทานแบบปาร์ตี้แบบ potluck party
โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ทุกคนนำอาหารมาร่วมกัน
หนูเห็นปลานี้ที่เมืองไทยมันจะตัวแค่เนี้ยหมายถึงซื้อที่ตลาดอะตัวเท่าฝ่ามือเอง
อืม นะ
น้อยมากนะจะตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นเห็
อันนี้ตัวใหญ่มาก
ดออรินจีนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำแบบผัดกระเพราอันนี้เป็นชีสนะ
ชีส
feta cheese ไว้ทานกับแกงสับปะรด ว่านะคะ อันนี้เป็นกุ้งอบเนยผัดเนยนะคะ แล้วก็ส้มตำอย่างนี้ เมืองไทยยังหาทานยากเลยนะคะ
ใช่
ในถิ่นที่ดิฉันอยู่เนี่ยจะหาทานยาก
ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะปลานิลนะเมืองไทยตัวเท่าฝ่ามือนะ
ใช่ไหม
ถ้าเห็นปลาที่นี่นะดูสิ โอ้ฝ่ามือนี่ได้แค่หัวนะคะ
ใช่ไหม
สุดยอด มาก
ปลาในหลวงร9พระราชทาน
ใช่ค่ะปลาที่โมซัมบิกนะก็พระราชทานเหมือนกัน
ใช่ เอาพันธุ์ มาเผยแพร่
อยากนั่งที่เพราะตรงนี้ปลากับกุ้งไง
เอาที่รองอีกไหม เอานะครับ ฮะเอาไปลองก่อน เดี๋ยวอยู่ไหนพี่เดี๋ยวพี่ให้
หนูไม่กินอันนั้นแบบนั้นไงหนูกินปลากุ้ง ตอนนี้ใครไม่รู้นี่แย่เนี่ย
พี่เล็กคะนี่เค้กอะไรคะ
ชีสเค้กค่ะ
ว้าว พี่เล็กใช้เวลานานทำไหมคะเนี่ย ใช้เวลานานไหมในการทำ
ไม่นานนะคะครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเองเหรอคะในการทำชีสเค้กว้าว
ค่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
เบสใช้ขนมอะไรคะใช้
ใช้
บิสกิตอะไร
บิสกิตว่าครั้งนี้พี่เปลี่ยนพี่เป็นใช้อะไรอะ อะไรอะ จำไม่ได้
แต่ไม่ใช่ ginger ใช่ไหมคะรสธรรมดา
<laughs> ไม่ใช่ ginger อะไรธรรมดา
ข้างบนนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะป้าหมี
อะไรจ๊ะ
ลูกอันเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอรี่ไหมคะ
แบตเตอรี่ อันนี้เรานะ โอ๊ะ ไม่อยู่
หนูถ่ายโดนเจอแต่มุกเครื่องจิวเวลรี่ของคุณเล็กอะค่ะ
นะคะ
คุณพี่เล็กอะค่ะ มันระวิบระวับไปหมด
อ่ะ
พี่เล็กทำอะไรบ้างคะเนี่ยชีสเค้กแล้วก็อันนี้อะไรคะ
ชีสเค้กแล้วก็ อัลมอนด์เค้กค่ะ
ว้าวอัลมอนด์เค้กมีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ย
นะ
แน่นอนว่ามีอัลมอนด์เป็น
อัลมอนด์กับ cinnamon ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้ยินว่ามีเทรามิสุด้วยไหนน้องพลอยเปิดสิลูกเทรา
ใช่ค่ะ
เปิดสิคะ
มิสุ โอ้โห
นี่ ว้าวมาก
ว้าว เทรามิสุ
ต้องถามว่าขนมหวานกับคนทำ
ใครหวานกว่ากัน
อะไรจะหวานกว่ากัน
<laughs> พี่เล็กเทรามิสุพี่เล็กใส่
อะไรจะหวานกว่ากัน
liqueur อะไรคะ
ครั้งนี้พี่ใส่คาลัวกับพี่ใส่
ใส่คาลัว
เทียมาเรียค่ะ
เทียมารีว้าว วันนี้ที่เราคอยนะคะเดี๋ยวจะต้องทาน
เยอะมาก ว้าวมากเลยอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ไม่รู้ใส่พอเปล่าเพราะว่า จริงๆไอ้อะไรอะคาลัวเนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อยากเห็นหน้าคนทำอะค่ะชัด
ไม่แล้วไม่เป็นไร
งอกไม่มี
ไม่เหมือนพี่ว่าโอ้ย
ไม่มีไม่มี ขอเพลงโรแมนติกนะคะ
ลุงอามอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ลุงอาร์ม51ค่ะ ลุงอาร์ม 51 53ใช่
53 54
ต้องมี dessert wine เนาะของป้าหมี dessert wine
ๆ
เออป้าหมี dessert wine
เจ้าแม่ dessert wine
วัน นี้เอาไข่ sparkling ไปก่อนแล้วกัน
Base เป็นคุกกี้ธรรมดาใช่ไหมคะบิสกิต flavor ธรรมดา
จ้ะ บิสกิตธรรมดา วันนี้มันอาจจะไม่ได้
มันนิ่มหรือเปล่า
มันนิ่ม คือจริงๆแล้วไม่
จะกินทีรามิสุ
คุณมีทีรามิสุจะกินพานาคอตต้าใหญ่นี่ก็
ทีรามิสุ